อันปันเอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ โคราช <laughs> เราอยู่บนเขายายเที่ยงนะตอนเนี้ย ซึ่งไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าใครตื่นกันมั้ง ตอนนี้เป็นเวลาตี 5:30เนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าเรานอนกันตรงไหน ว้าว ซึ่งตอนเช้าตอนตื่นมาก็จะ อุ้ยอะไรนี่นะมีต่อสังหลายด้วย บรรยากาศคือ หนาวนิดนึง เหมือนเวลาเปิดแอร์ประมาณเหมือนเวลาเปิดแอร์ทิ้งไว้อะทุกคนมันหนาวประมาณนั้นเลย แต่ว่าก็ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ไปดูดีกว่าว่าพ่อกับแม่ตื่นหรือยัง ไปเลย <laughs> ใจ <laughs> แหละ พ่อเฒ่าไปแปรงฟัน
พาไปไหน
พ่อเฒ่าไปแปรงฟัน เจ๊เนี่ยพ่อดูวิวสิ
มันจะไปไหน
ไปไหนอ่ะ
มาเข้ามา
ข้าแต่ เริ่มตื่นกันแล้ว ไม่ทันนะคะเอาไปเจอกัน มีใครตื่นมั่ง เดี๋ยว
ทีนี้หนูไม่มีแท็บเล็ต
วิวสวยมาก แหมออกกล้องมีแรงเลยนะเราอะ ไปบ้านพ่อเฒ่าไหม ไป
คืออะไร
เอ้ยเดี๋ยว ให้ตัวส่งไหม
เล่นชิงช้าดีกว่า ดูดิ ตื่น คนอื่นยังไม่ตื่นกันเลยอะ ตื่นอยู่ฝ่ายเดียวเอง ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้าแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
6 โมงเช้า6 โมงเช้า อะไรของอาร์ตเนี่ย ไปไหนอะ ไม่รู้ นี่เมื่อคืนตอนมาถึงกินหมูกระทะกัน นี่ หลักฐาน โอ้ยไม่กินเลย โห ทุกคน ดูบนนู้นดูบนนู้น สูงลิบเลย อ้าวแม่ไปไหนอะ ที่นี่นะคะเลยเป็นเขายายเที่ยงเนาะอยู่ใกล้ๆกับ กังหันลมนั่นแหละ เขายายเที่ยงจะ เลี้ยว จะถึงก่อนกังหันลมเพราะว่ากังหันลมมันต้องเข้าไปสูงกว่านี้ ซึ่ง หนูเคยไปแล้วแต่หนูไม่ได้ถ่าย ให้พี่ๆดู เพราะว่าตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ทำคลิปอะไรทั้งสิ้น <laughs> ทุกคนรอก่อนว่าลมเงียบมาก หนูพูดเบาๆได้เลยไม่ต้องใช้ไมค์อะไรทั้งสิ้นเลย เนี่ยเห็นไหมไมค์ไม่ติดไม่ติด ไม่ติดไม่ใช่อะไรไม่ได้เอาไมค์มา <laughs> ผมเนี่ยมาตั้งแต่ตอนมาแล้วนะ หนูออกรถตอน5 โมงเย็นอะ แล้วอาเขามาถึงก่อน ก็ต้อง ให้อา เต้นไปก่อนนิดนึง มากเลยอะ ดูดิ มันเงียบจริงๆนะ อะดู ไม่มีใครตื่น ได้ปะ
ผู้มีอิทธิพลครอบครองไม่ได้แต่ชาวบ้านก็ ถ่ายรูปเล่นกับน้องอ่ะ
<laughs> โอ้ย ฝันดีไหมหลับฝันดีไหมเมื่อคืนอ่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ฝันดีไหม
<laughs> ก็ถูกมันเนี่ย
อ๋อ ยังง่วงอยู่ไหมเนี่ย ฮะ ง่วงอยู่เปล่า ไม่ง่วงแล้ว <laughs> ตื่นแล้วไง
มันเป็นข่าวมาไงก็ทำคืนก่อนนี้
โห กังหันลมด้วยนะเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
พวกไอ้ท้องถิ่นเนี่ย
อันนั้นน่ะ
ไอ้พวกอย่างพวกอบตอะไรอย่างเงี้ย
แต่น่าจะเป็นขนาดเล็กนะ
ไม่กล้าไง
ไม่ใช่มันเหมือนของเด็กเลยอะ
ของเด็กไงเล่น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 เข้าไป
ก็ไม่รู้ก็เห็นไฟมันพรึบ
เปิดไฟดิเปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดอยู่เนี่ย
<laughs> เห็นไหมเมื่อคืนน้องเล่นอันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ไปอาบน้ำ
ย
ดึงขาหนู
ไป <laughs> อาร์ตอย่าแกล้งน้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันอยู่ ไม่เป็นไรยิ้มนะ ยิ้ม ยิ้มเห็นฟัน
แม่กาแฟมาเอง
โอ้ย
ไม่ได้มา
ไม่ต้อง
เราคนอื่นเขาตื่นกันหมดดีกว่า
เอามีหม้อต้มก็
อ่าไป
นอนในคุ้มคาดเต็นท์ก่อนอ่ะ
6:08 ป่ะ
อะไร
6:09เหรอ ไปเลย เยี่ยม โอ้ย ยังหนาวอยู่เลย นี่ เมื่อคืนเรานอนกับหมอน ทาโร่ นี่ จะมีตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น
เออไป
ผ้าห่มทาโร่มีผ้าห่มด้วยอ่ะหนูเพิ่งรู้
ก็เป็น
มันเป็นผ้าห่มด้วย หนูเพิ่งรู้ไงปกติมันเป็นหมอน เจ๋ง ปกไปอุ่นใจเลย เหลืองแบบนี้ทำให้นึกถึง มินเนี่ยน <laughs> แล้วก็เฟรนช์ฟราย ของกินทั้งนั้นเลย น้องดู น้องได้โทรศัพท์ไปแล้ว นะ อะนะ <laughs> ซึ่งอยู่ในนี้ค่ะอันนี้คือพัดลมของแม่เฒ่า แล้วมันก็สามารถ เปิดไฟได้นี่แล้วก็ นี่ เป็นไงจับ แล้วก็จะเปิด เจ๋ง ส่วนอันเนี้ย พัดลมของทาง ของเขา ไม่ใช่ของเรา ของทางห้องพักเขาห้องพักในเต็นท์เขาจะมีมาให้ เนี่ย พูดง่ายๆเลย ถ้าถามว่านี่ไอ้ดำๆนี่คืออะไร มันคือเคส ของแท็บเล็ต แล้วเวลามันถ่ายแล้วมันห้อยตรงแต่ง <laughs> เวลาจะเปิดต้อง หมุนด้านหลังแล้วก็เสียบปลั๊กข้างนอกด้วย คน ดูนี่สิ คนเห็นไหม นี่หุบได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราให้ผู้ชมแตะ เดี๋ยวเราให้ผู้ชมแตะมั้ง เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะโอเคไหม ไป นะ อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ พ่อเฒ่าเขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ไม่รู้ เราก็มาเอง
แม่ตามหากันดีกว่า ในเต็นท์ก็ไม่มี ไม่มี เองเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ข้างล่างของไปเลย
แม่ เมื่อกี้มีคนโทรมา มีคนโทรมา เมื่อกี้มีคนโทรมา
ไม่ได้รับไงเราก็ถามว่าอะไร
ก็ถึงไม่ได้รับไปไหนมา อะไรนะคะ อ๋อ เร่งช้าเหมือนเดิม ไปไหนต่ออ่ะ
ไปหาอะไรกิน
หาอะไรกิน ไปดีกว่า
แล้ว
มีกาแฟมะพร้าวด้วย หอมมากหอมมาก กาแฟอะไร
นะนะนะ
อยากจะไม่ไปกัน ที่เป็นนางฟ้า
สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก
เฮ้ยดูด้วยดูด้วย ดูอะไรหันมาดูเขาเข้า
สวยมากเลย
กินอะไร เอ้ยขึ้นไปนั่งเลยเดี๋ยวไปให้ลาเต้เอามีเขามีลาเต้มะพร้าวแล้ว
ฟัง
เอาลาเต้ ปั่นหรือเย็น
เย็นเย็น
ลาเต้เย็นหนึ่งแก้วลาเต้เย็นไอ้มา
จริง
โอเคครับ
ทั้งหมด8รายการขนมอะไรไหมจ๊ะ
เอาขนมมาเอาขนมมา
ขนมเพิ่งมานะบานอฟฟี่เพิ่งมาส่งเมื่อเช้าเลยจ้ะ
ไม่รู้อะไร
อยากขอกินครัวซองนะ
อะไรขนมขนม
ครัวซอง
ครัวซอง
อันไหนลูกครัวซองอันไหนคะครัวซองเนยสดครัวซองชีสครัวซองผักโขม
นั่งนี่ไหม นั่งนอกแดด
ไหนอ่ะครัวซองอ่ะ
อันนี้80
ไหนอ่ะจะกินอันไหนอ่ะอย่าไปดูไอ้นี่มันอ่ะจะกินอันไหน
ก็ไม่รู้
ดูแต่ขนม พี่อันไหนอร่อยอ่ะ
มันต่างกันนะคะถ้าชีสมันก็ออกเค็มๆ
กล้วยหอมเลยนะชอบกินกล้วยหอมไหม
ไปนั่งกับน้องดีกว่า
เอากล้วยหอม
นะ
เป็นกล้วยหอมนะคะ
ไปกินน้อง
ชีสนะคะ
พี่มันอะไรก็ลูก
ไม่ค่ะไม่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
มีแหวนด้วย
เอาโซดาให้แล้ว
ไม่ต้องเผื่อนะไม่ต้องเผื่อ
ข้างบนขึ้นได้
ได้จ้ะ
พี่
ค่ะ
หนูเพิ่มกล้วยหอมสามแล้วหนูฝาก
อร่อยนะ ไม่ลองเลยนะ บลูเบอร์รี่อร่อยนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นสั่งเหมือนกันหมด3ชิ้นเลยจะได้ลองชิม
ปากกาซาลามิหนู
เอาธัญพืชไปชิ้นนึงก็ได้เอานั้น
บรรยากาศน่ากินมากเลย
มันเข้าโปรแกรมหมด
น่านะ
มีเศษ20 บาทไหมจ๊ะ
โหครับ ปิดครับรับอยู่กับทุกต้นเดือน
ใช่ที่น้อยมากเลยเช้านี้
ไม่เดือนละ
คนดูนี่ กระจก เสียวอ่ะ ไปกัน สวยมาก
ถือมาเนี่ย เนี่ยเราผ่าน